ดาวินแฮมกล่าวว่าออสตินลีฟคือผู้เล่นคนโปรดของผมเลยเย้แท้ไอเด็กคนนี้มันมีของว่ะ น่ารักค่ะ ลงรูปลูกชายเกือบทุกวันเฮ้ยน้องน้ำมีลูกแล้วว่ะแล้วออกด่านพวกผมไง ตามนั้นคือจบ
แต่มันก็ยังเป็น
แต่ตัวมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
เดอะเนิร์ดไง
ไม่ใช่ครับมันคือไมโครนะ
ไมเคิลมีเหยื่อเหรอ
พนักงานจะเล่นสายขมิ้นตลอดเลยล่ะ
โอ้เอ้ยไม่ใช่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 มันคือเดอะลีเจียน
อ๋อเดอะลีเจียนเล่นสายยัดไม้เราแบบ
เรื่องสายยัดไม้เกมเมอร์เหรอ
ถ้ามันกดที่ขวาถ้ามันกดที่ขวาวิ่งเข้าใส่ไม้มึงสตันมันมันก็กดที่ขวาใหม่ได้
สไลด์ไม้แตก โอ้โหผมปั่นอยู่ตรงสุสาน
ทำไมไอ้คอเด็ดมันปั่นไวจังวะเฮ้ย
ปั่นอะกู
เฮ้ย
มันปั่นอะ
อยู่กับ
อ๋อ
กู
ใครมันอยู่กับใคร
ไอ้เฮ้ยเอ้ยก๊อฟแม่งทำกูโลกเลยก๊อฟทำกู
อยู่กับกูมันมีกล่อง
อยู่กับกู
มันมีกล่อง
โลกเลย
อยู่กับกู
อย่าลากมาบ้านฟ้านะกูอยู่กับคอเด็ดนะ
ไอ้ก๊อ ฟทำกูโลกเลยเมื่อกี้
กูก็หันไปมองให้เหี้ยนี่มันปั่น มันเอาจังวะ
เนี่ยกูเนี่ยกูเริ่มมาแล้วกูปั่นเลยมึงดูขีดของกูเนี่ยกูได้แค่ไหนก๊อฟ เริ่มเกมมากูปั่นเลย
แล้วฆาตกรก็ไล่กูแบบไม่หยุด
พี่ไม่รู้ชื่อผมหรอก ชื่อน้องชื่ออะไรครับ
เออแล้วกูกดตายยังไม่ได้ฆาตกรมันโกงไปไหมเนี่ย
โอ้ฆาตกรมันก็โกงอยู่
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงบอกกูน้อง้ชาย
โอ อยู่บ้านใหญ่
ผมปั่นอยู่ตรงสุสานนะ
แล้วกูพาไม้รอไปเลย มันโกงบ้าวะมันกดตายยากไม่ได้อ่ะ
โอ้มันก็มันแอนตี้ตายยากเหรอตอนเนี้ย
ใช่
ก๊อฟอยู่ข้างบนเหรอ
จุติ100ไปตึงๆใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โห
เป็นอะไร
บังดิ
ไม่เป็นไรมึงไม่ได้ stream มึงไม่
สวยครับเตง
stream อยู่มึงตายได้ครับ ไม่มีใครว่ามึง
กูใส่ชุดเขียวกูตายไม่ได้
ก๊อฟที่ขวาก๊อฟมึงมากูก๊อฟ
ทำไม กูจะห้ามตายยากเหรอ
มันจะได้
โอ้โห
cancel ไง แล้วผมปั่นไฟแบบไหมหยุด
มันไปต่อแล้วครับ
อยู่กูบ้านฟ้า
โอ้กดขี้ขวามาอีกแล้วไอ้นี่
เดี๋ยวกูเอา
ปั่นไฟแบบไหมหยุด
ฆาตกรหลายใจเกิน
ผมจะพาไอ้ก๊อฟทำอะไรเอ้ยก๊อฟไอ้ก๊อฟมึงลองทำบ้ากับกูป่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีก
ไอ้
วิ่งผ่าน
แล้ว
ที่คนนึงไปยืนยก
ไปวิ่งผ่านไปวิ่งผ่านไป
เอามึงก็
ไม้แล้วคนนึงไปยืนตรงไม้อะแล้วตัวมันจะเด้งขึ้นอะเอาป่ะ
เอาดิ กูไปก่อนกูไม่สนว่าใครหน้าไหนมันจะมาด่ากู
เฮ้ยแต่ว่ามันต้องเอายกไม้มาด้วยนะ
มึงต้องกดยกไม้รัวๆมึงเข้าใจไหม
เออกดยกไม้รัวๆแล้วให้ตัวไอ้คน
กูว่านี่ยัดแล้วเว้ยมันไม่ได้เอาใครมานานแล้วอ่ะมันจะแบบ เริ่มที่จะอยากยัดเข้ามาแล้ว
ชื่อเบนโตะแหละครับยินดีต้อนรับนะครับน้องเบนโตะ
อีเหี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตรีมเมอร์หน้าใหม่ที่แบบว่ารักคนดูและอ่านแชทแทบจะทุกคนนะครับผม
กูขอหลอยวิ่งโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้แล้วเพื่อนผมล้มแล้วไง
ไม่อยากใช้ไม้ไงกูจะแบบวิ่งหลอยแบบฉีกออกไปเลย
เอ้ยมึงก็อีโก้หนาไป แล้วผมปั่นไฟคนเดียวแบบไม่หยุด ผมไปช่วยเพื่อนรักผมดีกว่า
มันมาขึ้นไปยืนบนนั้น
เจอผมเจอผมเจอผม
แล้วผมดึงเพื่อนผม เล่นตัวละครที่ตูดใหญ่ที่สุด
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ตูดครับ โอ้โหผีมาแล้ว
กลับไปแล้ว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 
ไอ้เจ๊
มันจะกลับมาซ้ำนี่
ไอ้เจ๊ มึงวิ่งไปเดี๋ยวกูบล็อกให้มึงสองเทือ เอามันเบิร์ดมันเบิร์ด
อ้าวมันเมิดพลัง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 
ก็แค่เดี๋ยวลีเจียนตัวหนึ่งเหรอวะอันนี้ลีเจียนดำหนึ่งมันอยู่ที่กู
เอ้ยมึงแค่เป็นลีเจียนอันดับ8มึงจะมาไล่กูได้ยังไง
เอ้ามันก็พลาดหน้าไป
เรียบร้อย
จานเจอ่านแต่แชทสาวเหรอ
แล้วครับ
ไม่จริงครับ แชทผู้ชายส่วนใหญ่ผมก็อ่านหมด
เจมันมา
โหแล้วมันจะจิ้มน้ำจุ่มกูดิก๊อฟ
แล้วให้ใครแคร์ตัวลูกจะแคร์เพื่อ
โอ้โหแล้วมันมาจิ้มน้ำจุ่มกู
มันขายปลาหรือเปล่าฆาตกรตัวนี้
อยู่กูนะอยู่กูนะกูเอาให้ตัวเนี้ย
ตัวไหนบ้านเล็ก
อยู่บ้านเล็ก
ข้างหลังกูหมดแล้วไอ้เวน
เย็นแค่เดินสเต็ปหมุนตัว เอ้ยตียัดไม้สเต็ปเกมเมอร์
เอาแล้วมันเริ่มไม่ไหวแล้วมันจะเริ่มยัดเข้าไปแล้วนะ
มันเริ่มไม่นิ่งแล้วไหวครับ
อันนี้ไอเจถ้ามันยัดได้อย่างเงี้ยกูว่าไม้แตกแล้วรอบเนี้ย
โอ้โห มันตีแบบจะล้มให้ได้อะ
ใช่มันก็ยัดเข้ามาเลย
แล้วกูลากใส่เพื่อนไงวิธีการจุกที่ที่สุดคือการลาก
มันก็ยัดเข้ามาเลย
<laughs> ลาก
ใส่เพื่อนนะ
มันก็ยัดเข้ามาเลย
ไหนเรียกคอป
<laughs> วิธีการจุกที่ที่สุดคือการลากใส่เพี้ยน
ไม่สนครับ
เอามึงก็จิ้มกูมามึงก็จิ้มกูมา
มันตีซ้ำมันก็เอามันก็หมดดิพลังอ่ะเอา
ก็ไม่มีผลอะไรมึงทำทำไมอ่ะเพื่อนนะโหล
มันเริ่มลดแล้วมันเริ่มลดแล้ว
ไอ้นี่หล่นแล้วไอ้นี่หล่นแล้วโลกแล้ว ไอ้นี่โลกแล้วน้องๆ
ไปปั่นกับเพื่อนเลย
ไอเจอยู่ไหนวะ
เฮ้ยแล้วมันยัดไม้กูแล้วก๊อฟ
นะกลาง
มันไม่ไหวแล้วมันก็ต้องยัดป่ะ
มันยัดไม้กูแล้ว
ไม้แตกหรือเปล่า
เออว่ะ สวย ดีพี่เอก สมแล้วที่ผมสอน
มานี่มานี่
บอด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 
พี่มา
มานี่
บอดบอด
มานี่มานี่มานี่
สมแล้วที่ผมสอนพี่เล่นตั้งนาน ไอ้ก๊อฟมึงเรียกกูทำไม
เอ้ากูจะฮีนกูขอแต้ม
อยู่กับผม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 
ผมกำลัง regroup กันอยู่ไอ้ก๊อฟ
เบิ่มเบิ่มคือลือ
โอ้โห
อยู่กับผมอยู่กับผม
โอ้โห คนเรามักมีสองด้านเสมอมึงเคยเห็นไหมก๊อฟ
ด้านไหนอะ
เขา
99ไว้99ไว้มันจะได้เดินมาตีมึงมันก็ฮิวเข้าใจปะ
คนเรา มักมีสองด้านเสมอ ผมดูบ่อยเลยในอินสตาแกรมอ่ะ
อ๋อโอเค
คนเรามักมีสองด้านเสมอ น้องๆเคยดูกันไหมคนเรามักมีสองด้านเสมอ ผมชอบมากเลยเวลาเห็นใน IG ในคลิปเรียวเลยพวกเนี้ยโอ้โห ไม่ต้องมายุ่งไม่โอ้กู99เอาไว้ ไอ้นี่แม่ง
จาน บล็อกดิ
มันเป็น extrovert มึงเข้าใจด้วย
มาแล้วไงโอ้
<laughs>
โหเวลากูบอกให้ใครตอนท้ายเกมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยว่ะ
เฮ้ยกูหาโนวันอยู่
แถวนี้ไม่มี
ทำไมเดี๋ยวลีเจียนเอาโนวันมากูเจอละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย จริงๆนะเว้ยเวลากูบอกให้ใครตอนท้ายเกมแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลย <laughs> ตอนต้นเกมไม่เคยเป็น และแม่งกูแจ็คพอตเจอโนวันตลอด ไอ้ก๊อฟ พี่เอกขอมคมพี่เอก
โอ้มันหันหน้าไปทางโน้น
สวย โอ้โห เฮ้ยเอาห้องวีปะเนี่ย
ห้องวีไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ
ไอ้ก๊อฟมาช่วยกูตามนั้นคือจบ
ถ้ามันอยู่กับผมคือจบทุกอย่าง
โอเค โอ้ไอ้ก๊อฟวิ่งบล็อกทางกูตามนั้นคือจบ
มึงดูสเต็ปกูแค่นั้นแหละอย่าให้พูดเยอะ
เฮ้ย ไอ้ก๊อฟบูลลี่ยับเลยว่ะตัวนั้น
ลีเจียนเดี๋ยวลีเจียนกูเล่นมาเยอะ
การสวิตช์การสวิตช์
โอ้กันสวิตด้วย
มันไปบ้านเลยครับเตง
ผมฮิวครับ
มาอยู่กูอยู่กูอยู่กูบ้านเล็ก
ผมฮิวอยู่ในป่าไผ่ ในกอหญ้า ทำไมคนดูยังอยู่ 1,500 วะเนี่ยทำไมถึงยังไม่ไปนอนกันครับ
เดี๋ยว
ถ้า
กูกลับ
ผมเล่น
ยังไม่ไป
มา
ให้ฟัง
จบตอนนี้ผมจะยิงแอดแล้วนะ
ผมจะเล่นให้ฟัง
นี่คือคำขู่
มันกระโดดไปกระโดดมา
แต่ว่าน้องๆก็ดูผมได้ตลอดนะครับเพราะว่าผมก็เป็นสตรีมเมอร์ที่แบบว่าไม่อยาก
กดยิงแอดทีเดียว
ทอดทิ้งคนดูไปไหน
เดี๋ยวผมเล่นให้ฟัง
ได้ตังค์ประมาณ 500
ผมจะกดยิง ad รัวๆจนกว่าน้องๆจะไปนอน
เฮ้ยมันเปิดโป มันเปิดโปมันเปิดโปมันเปิดโป
ไม่ใช่ ไอ้ก๊อฟเรียกประตูดิ
จริงเหรอ
มันเปิดโปไอ้สัตว์ประตูแล้วจริงจริงจริง
ใช่เหรอ
ไอ้จริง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 
ไอ้เหี้ย
เปิดเร็ว
พี่มันยังหา
มันเปิดไม่ได้
เร็วเปิดประตู
คนไม่
เออกูเปิดอยู่
มันเปิดโปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันมีทุก perk ก็ดูอย่างเงี้ยเปิดประตูนานมาก
มันเปิดโป
ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์ใจ
ไอ้เหี้ยมันมี perk มันมี perk เฟรดดี้ด้วย
พี่เอกรู้ได้ยังไงพี่เอกรู้ได้ไง
เอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยมันเปิดจริง
โกหกแล้วไม่งั้นล้มไปแล้ว
จริงจริงจริงมันเปิดจริง
ใช่เหรอ มันยังหาคนไม่เจอเลยมันยังเดินหันหน้า
เอามันจะเปิดแล้วมันจะเปิดแค่แบบวิ่งช้าแค่นั้นทำไมมันก็พุ่งมาดี
มันวิ่งไวมันเดินไวมากมันเดินไวมาก
ว่ามีกั้นประตูอีกอ่ะ
เปิดเปิดเปิดมากูมา
พี่มันยังตามพี่เอกไม่ทันเลย
มาบ้านเล็กดิมาบ้านเล็กดิ
เมื่อกี้มันเดินไวมากเมื่อกี้มันเดินไวมาก ไอ้เหี้ย
กูว่าหลอกแล้วทีเนี้ย
จริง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 
พี่เอกโลกแล้วพี่เอกโลกแล้ว
เปิดโปเปิดโปป่าวะเมื่อกี้
เออกูว่าโลก
เปิดโปเหรออะไรวะ
นี่ไปเอง คิดมาก
ไม่รู้ ผมไม่รู้แต่ไอ้เหี้ยช็อตบ้านฟ้าเมื่อกี้คือแบบถ้ากูไม่พับไม้ก็คือเรียบร้อยนะ ไอ้เหี้ย
พี่เอกก็ว่ามันเกินมันก็เป็นค่า
ไม่โอ้ โหมันเดินไวมาก
ไม่มันอาจจะคลิกขวาแล้วมันบั๊กหรือเปล่าพี่มันอาจจะแบบไม่โชว์แอนิเมชัน
โอ้แมงมุมหมอ
อ๋อมันเอาแมงมุมมากับอันนี้กับ
แล้วใครเป็นขาแมงมุมวะเมื่อกี้
ใครเป็นขาแมงมุมไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้อ่ะ ไอเจไงเจ
มันเอาแมงมุมมา อะไรกูไม่ได้เอา perk ที่มันเกี่ยวกับขาแมงมุมมาสักอัน
โอ้โหไอ้นี่ GGS ด้วยมึงว่าไง
โอ้ GGS ด้วยไอดีเทสดีจัดกู GGS คืนกูไม่ยอมหรอก มาครับ